อาสมดอกแก้วจำปา เลาะล่องไป ไพพนาใหญ่กว้าง ลงน้ำ หนองหานทาน ทะเลสาบนี้นา หวังลอยคอ ไปคว้า พญานาค มาเห็น เวลาซับซ้อนไป ดวงใจ ไม่หายโศก หัวใจ คลายวิปโยค ความโศกหมดหายไป เข้าป่าภาวนา เวลาว่าง จะหาไหน ดอกแก้วจำปาไซ ต้องพัฒนาประสาจน เงินทองของนอกกาย ไม่มากมายดูสับสน เรี่ยวแรง ตะแบงตน สร้างบันได ให้พองาม ครั้งนี้ พอได้ใช้ หัวใจ หายวาบหวาม นกเขามาบินตาม บุญกริยาสติปัฏฐานกาย พัฒนา ด้วยความคิด พัฒนาจิตมากหลาย พิจารณา กายในกาย การเคลื่อนไหว สติตาม หวังจะ ปฏิบัติธรรม อย่าลุกล้ำและหยาบหยาม คล่องจิต ให้รู้นาม เกิดด้วยความ ตั้งจิตตรง พุทธะ คือพุทธะ เป็นธรรมะ อันสูงส่ง กราบแทบพระบาทบง ตรงเข้าสู่พระนิพพาน